บาตรนำกันเด้อค่ะ
โอ้โห ท่านใส่ข้าว นี่ก็สิบ่ได้กินข้าว น้ำมาไป
สาธุ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขออิทธิพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจมา ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโท ปัณณะระโส ยะถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มะณิ โชติระโส ยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว ยินดีฉันนั้น สัพพีติโย วิวัชชันตุ ขอความจัญไรทั้งปวงจงหมดไป สัพพะโรโค วินัสสะตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มา เต ภะวัตวันตะราโย อันตรายทั้งหลายอย่ามีแก่ท่าน สุขี ทีฆายุโก ภะวะ ขอให้ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ หลายหลายค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็วันพระ หมดเดือน 12 แล้วสิเป็นเดือน 1 ของไทยเฮาเนาะค่ะ มื้ออื่นก็เป็นเดือน 1 เดือน 1 ของไทย มาค่ะ มาใส่บาตรนำกัน มาใส่บาตรทำบุญนำกันเด้อค่ะ มาค่ะ ใส่บาตร ใส่บาตร วันนี้วันพระ วันพระใหญ่ หมดเดือน 12 เดือน 1 ได้บาดนี้เนาะ เดือน 1 ของไทย เดือน 1 ของไทย
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ